แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงด้วยใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกบทไพ่ได้เลยครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดูรวมก็มันก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ มีความผู้นำหน่อย ใจเย็นนิดนึงแล้วก็รู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นนิ่งและดวงคุณจะได้ปังแบบมากสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคุณเรียกไพ่สองมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับดูลงก็ มีอะไรก็ปังมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับขอให้แค่คุณ นะครับ อดทนและขยันนิดนึง วางแผนให้เป้าหมายให้เป็นหน่อยแล้วก็จิตใจเข้มแข็งนิดนึงนะครับและดูคุณจะได้ปังแบบโคตรมากสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ผมเลือกไพ่สามนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดูลงก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆไปเลยนะเหมือนกันนะครับ อย่างสุดๆไปเลยนะครับขอให้คุณ พูดจาดีหน่อยและภาพลักษณ์ดีนิดนึงกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยและมีจิตใจเป็นผู้ให้นิดนึงแล้วคุณดวงคุณจะปังแบบโคตรมากสุดๆไปเลยนะครับเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไอ้เด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ชุดที่3เด่นสุดนะครับว่าอาจารย์เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยิบใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรด กดเปย์ของขวัญให้ใจได้ครับและใครยังไม่กดตามช่องจากเรากูกดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์อ่อนหมอดูมิสมี่ สวัสดีครับ